สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับผมวันนี้เราอยู่กับแมสซี่ฟอร์ด ห่างหายกันไปนานครับผมกับ แมสซี่ฟอร์ดตัวแรงโกแขกนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามาชมวิธี แปรก่อนปลูกของโกแขก Channel นะครับผม แกแปรยังไง ไถยังไงครับพื้นที่ดินทราย พื้นที่ดินทรายกับดินเหนียวจะไถไม่ค่อยเหมือนกันนะครับ โดยส่วนตัวพวกผมจะไถเอาลูกหน้าลงอย่างเดียวนะครับผม เนี่ยเดี๋ยวพามาดู นี่จะเน้นลูกหน้าลงอย่างเดียวนะครับ นี่ครับเพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นดินทรายนะครับเวลามันแห้งแล้วมันเป็นผงเลยนะ แล้วก็ถ้าเราไถปกติเอาลูกหน้ากับลูกหลังลงเสมอกันนี่ มันจะเป็นร่องนะครับ มันจะเป็นร่องนะครับ บอกง่ายๆภาษาบ้านเฮามันจะเป็นคู่นะครับผม แล้วเวลาเผาเดี่ยวมาปลูกมันสิปลูกยากนะครับ เพราะว่า พวกผมทำเป็นประจำพวกผมจะรู้นะครับ แต่ถ้าเป็นดินเหนียวเปียกๆนี่ไม่เป็นไรครับเอาลงเสมอกันได้เลยเพราะว่าเป็นหยังคือไถลูกหนา ลงหลายกว่าลูกหลังครับเพราะว่าพวกผมไถหางสามไปแล้วนะครับไถหางสามมันลึกแล้วนะครับ ก็คือแปรเอาแค่หน้าดินให้มันเกลี่ยๆให้มันเป็นผงเฉยๆครับ ว่าง่ายๆก็เฮ็ดให้ดินมันนวลนะนะครับ เนี่ยเพราะว่าพันอ้อยก็เตรียมมาแล้วครับแปรรอบสุดท้ายครับแปรก่อนปลูกนะครับ นี่ก็สิประมาณนี้นะครับ ดินก็ยังถือว่า ถือว่าซุ่มอยู่นะ เนี่ยครับเผาเดียวก็ ลำบากนิดนึงครับเวลาแปร มันก็คือไถเทแหลกนะครับไถเทแหลกมันไถงามอยู่แล้วครับ นี่ถ้าแปรก้อนปลูกนี่ ถ้าตั้งผานบ่ดีนี่เป็นคู่อุดหลูดว่ามันขั้นแท่หน้าเลยนะครับเหมือนยกล่องมันเลยนะ นี่ก็จะเน้นแค่ ลูกหน้าลงอย่างเดียวครับโอ้แปลงนี้ยาวอ่ะเดี๋ยวรอให้แกกลับมาก่อนครับผม อ่า กลับมาแล้วครับผม นี่ครับ ไถแปรก้อนปูนี่ ก็จะไถเอาแต่ลูกหนาลงอย่างเดียว ลูกหลังก็สิพอเคลียร์นะครับประมาณนี้ เพื่ออะไรนะครับเพื่อไม่ให้มันเป็นร่อง แต่ป่านี้มันยังเป็นอยู่ครับดินมันนวลมันสาดมันสาดบ่หอดล้อรถนะครับ ครับรถก็สิบ่ได้ใส่แห้งหลายครับบ่หนักรถ เพราะมันเป็นดินทราย ดินทรายไถยากครับถ้ามันแห้งแล้ว ยิ่งไถหางบุกเบิกไว้นี่ยิ่งโอ้โหแล้วเลยครับผม ล้อหน้านี่จมริบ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 เลยถ้าเป็นเพลาเดียวนี่ เพราะว่าโกแขกคนไถเลือกความนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็เลยพามาชม วิธีแปรก่อนปลูกของโกแขก Channel นะครับ อ่าก็จะแปรประมาณนี้ ใช้แรงเยอะ เอ้ย ใช้แรงรถไม่เยอะนะครับ เนี่ยไถเกียร์สองไปแบบชิวๆ เนี่ยดูลูกหลังดิ แค่จะไม่กินดินเลย นะครับเขี่ยเอาอย่างเดียว เนี่ยครับมันก็ สีบ่เป็นคู่นะ เวลาปลูกมันก็จะปลูกง่ายนะครับ แล้วเวลาปลูกเราก็จะปลูกได้ตรงนะครับเวลาดัดมันก็ดัดง่ายนะครับนี่ ก็จะไถประมาณนี้ครับ